เราพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยไปเมื่อสักครู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งด้านที่ต้องบอกว่าอยากให้อาจารย์ create เลยด้วยกันค่ะอาจารย์ว่านวัตกรรมด้านการท่องเที่ยวที่อาจารย์บอกยุคนี้เนี่ยน่าสนใจขึ้นมา อาจารย์ว่าน่าจะเป็นด้านไหนดีคะ
ถ้ายุคนี้น่าสนใจแล้วก็น่าจะมีแนวโน้มเติบโตไปเรื่อยๆ ก็อาจจะเป็นพวกแบบอ่ะไทยสปอร์ตอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเลยว่านักมวยเก่งๆคราวนี้ก็เปิด
อืม อ่า
จิมเป็นของตัวเองคนมา
แล้วต่างชาติสนใจเยอะมากค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆก็ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะครับถ้าถ้าเราไปสแกนดู
อืม
บนโลกอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีละไปจีน
ค่ะ อืม
ไปอินเดียไปอินโดไปเรียนพวกศิลปะการต่อสู้แล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นอยู่กับแคมป์ผมว่านี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งกระแสที่น่าจะมาแรงแล้วก็อยู่นานเนื่องจากว่าเรามีเวทีหลายเวทีเนาะที่เกี่ยวข้องกับมวยไทยด้วยแต่ถ้าถามว่าแนวโน้มในอนาคตใหม่ๆมันน่าจะเป็นเรื่องของการที่มองรสนิยม
ค่ะ ค่ะ
หรือความชอบของคนที่ไปผสมผสานกับอย่างอื่นจริงๆเมื่อกี้ระหว่างทางก็มีน้องแชร์มาน่าสนใจว่าเนี่ยมันเริ่มมีแล้วนะแพ็กเกจโยคะกับหมา
อืม ค่ะ อืม
ฟังเสร็จแล้วเราก็แบบเอ๊ะยังไงนะจับหมามาเล่นโยคะหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่น่าจะใช่ปรากฏว่าน้องเขาเล่าให้ฟังว่าเอ้ยนี่ไงมันเป็นเรื่องของการที่จัดเป็นโยคะนี่แหละแต่ว่าในนี้ก็จะมีการเอาลูกหมาเนี่ยมาปล่อย
<laughs> ค่ะ ใช
แต่ความน่าสนใจมันก็เลยกลายเป็นว่าตกลงเราจะได้เล่นโยคะไหม
่
<laughs> เราน่าจะได้เล่นกับหมามากกว่า
อืม
แต่ถ้าเกิดเราเอาเอาเทรนด์สองเรื่องมาผสมกันนะมันก็จะมีเทรนด์ของคำว่า pet humanization
ค่ะ
หรือคนเริ่มสนใจอยากเลี้ยงสัตว์เป็นเหมือนลูกหลานคนในครอบครัว
อืม
แล้วก็เริ่มมีกระแสที่เป็นติ่งหมาติ่งแมว
อืม
มันก็กลับกลายเป็นว่าก็มีคนคิดต่อยอดได้เนาะ
ใช
ว่าเราผสมผสานกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกเราผ่อนคลายร่างกายเนาะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวผ่อนคลายจิตใจมองในสิ่งที่เราชอบผมว่ามันก็จะมีการต่อยอดความคิดสร้างสรรค์โดยการที่เหมือนผสมผสานอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับก็เหมือนตอนแรกที่เราคุยกันถ้าเราถามว่าตัว
่
Tourism กับ Innovation มันมีอะไรบ้างก็คือ
ค่ะ
ของที่มีอยู่ต่อยอดดึงกลุ่มคนยังไงกับเทคโนโลยีแล้วตอนนี้เราก็เริ่มเห็นกระแสที่มันก็จะวิ่งไปในสองข้างนี้แหละก็คือการที่เอาแนวคิดสร้างสรรค์มาทำธุรกิจใหม่ๆกับเรื่องของการต่อยอดเทคโนโลยีเพื่อให้มั่นใจว่านักท่องเที่ยวสะดวกสบายเรื่องของการดูแลตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้น
อืม อืมในมุมคุณพีล่ะคะคิดว่าถ้าให้ create ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมด้านการท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะเป็นมุมไหนที่น่าจะเป็นเทรนด์ในอนาคต
ผมมองว่าเทรนด์ทุกวันนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของของ เอ ไอ เป็นหลักถูกไหมฮะในเรื่องของ Machine Learning แต่
อืม
ถ้าเอามาใช้ประโยชน์เนี่ยผมมองว่าในเรื่องของ Entertainment ด้วย แล้วดึงสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ขึ้นมารู้จักมากขึ้นเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นพวก virtual concert หรือว่าทำเป็นเหมือนแบบเป็นนวัตกรรมอย่างเช่น
อืม
อาจจะไม่ต้องใช้เป็นเทคโนโลยีก็ได้ครับ
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้ความคิดสร้างสรรค์ก็จะมีอย่างเช่นไอติมวัดโพ
อาใช
กางเกงแมวที่
อืม
่
มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์พวกนี้ก็สามารถดึงขึ้นมาเล่นด้วยได้
อืม
แต่ทำยังไงให้คนส่วนใหญ่ที่เขายังไม่รู้จักเป็นที่รู้จักเนี่ยครับก็จะเป็นนวัตกรรมด้านด้านการแบบอ่าการแสดงผลไหมเป็น
อ่า
virtual world ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเป็นในด้านนี้มากกว่า
อืม
ค่ะ ก็คือเหมือนหยิบเอาสิ่งที่ใกล้ตัวเข้ามามีส่วน อย่างต้องบอกว่ากางเกงแมวนี่คือเป็นกระแสมากนะคะ หลาย ๆ จังหวัดเนี่ยเขาเอาไปทำเป็นเหมือนแบบลายของเอกลักษณ์ตัวเอง คือจริง ๆ แล้วมันเป็นกางเกงช้างใช่ไหมคะที่แบบดัง
ครับ
ๆ ในบ้านเรา แต่พอกางเกงช้างมันดัง มันแมวก็ดัง อ้าวที่นู่นที่นี่ก็เอาลายตัวเองเข้ามา
อืม
ใช่ ก็เลยเหมือนแบบว่า ถ้า Trend สมัยนี้อาจจะเป็นเรื่องของสิ่งของใกล้ตัวด้วยไหมคะอาจารย์ เข้ามามีส่วน
ก็ ทั้งหมดเลยครับอย่างสมมติเราเดินเนาะแล้วเราจะเห็นนักท่องเที่ยวจีนเกาหลีเงี้ย
อืม
ถ้าเราไปวัดโพเราไปวัดอรุณเงี้ย
ค่ะ
ผมก็งงเหมือนกันไปวัดโพไปนวดแต่แต่งชุดไทย
<chuckles>
ก็ <laughs> ผมเดินไปทำงานพอดีแล้วเราก็แบบฮะตกลงมันต้องแบบถ้าเดินวัดโพแต่งชุดไทยถ่ายรูปยังพอเอ้ยขอโทษทีเดินวัดอรุณแต่งชุดไทยก็พอเห็นเพราะว่ามันมีร้านให้เช่าครับแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่ามา
ค่ะ อืม
มานวดวัดโพแต่งชุดไทยก็คือก่อนนวดก็ต้องรู้สึกว่าเป็นคนไทยขนาดนั้นเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของตัวตัวธีมที่ทำให้เขารู้สึกย้อนกลับไปครับมีประสบการณ์ร่วม
อืม
มันก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญ
กับที่นั้น ๆ อา
ใช่ครับอย่างเงี้ยถ้าเราไปอยุธยาครับเราจะเห็นเลย
ค่ะ
ว่าชุดไทยเนี่ยมาเดินเข้ามาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยเริ่มแน่นอนทั้งเซ็ต
ก็คือใส่สบงทรงพลังกันทุกที่ <chuckles>
มาตั้งแต่ ถ้าอยู่ในกรุงเทพเราอาจจะเห็นเป็นกลุ่มเพื่อนแต่ถ้าไปอยุธยาเราจะเห็นเป็นกลุ่มครอบครัว
อืม
เราก็เดินจูงกันก็ดีนะครับแบบสะท้อนว่าแบบเออภาพของการที่เขาเหมือน
ค่ะ
นั่นแหละครับอยากมีปฏิสัมพันธ์ว่าไปเวลาคนไทยไปเกาหลีก็อาจจะแบบชุดฮันบกอ่าแต่งเขาซะหน่อยนึง
อา ก็ต้อง นิดหนึ่งอินกับสถานที่
อ่า ใช่ครับ
แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วอย่างในยุคนี้ที่ อย่าง ถ้าในมุมของนวัตกรรม อาจารย์ว่า มันจะสามารถหยิบเข้ามาดึงอะไรในไทยเราที่มันชูมากกว่านี้ไหมคะ หรือที่มีอยู่นี้อาจารย์ว่ามันโอเคแล้ว
คือถ้าเป็น <coughs> ถ้าเป็น flow อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะครับกระแสของเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นช้างแมวนี่ยังไม่รวมถึงหมางูพันธุ์พิเศษอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีการที่บอกว่าเออเห็นแล้วก๊อปแต่เป็นการต่อยอด
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรในเชิงนวัตกรรมเพราะมันเป็นการบิดเล็กๆน้อยๆก็อาจจะพูดกันว่ามันเป็น incremental innovation แต่ถ้าเกิดจะสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาใหม่ๆมันก็จะกลายเป็นธีมไอเดียไม่ว่าจะเป็นสปาบางที่อย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีการทำเป็นเส้นทางเลยเดินเข้าไปถึงแล้วอย่าเพิ่งเข้าไปนะ แวะทักศาลพระภูมิแป๊บนึง
<chuckles>
คุยกับเจ้าที่เจ้าทางเป็น domestic ghost เข้ามาถึงก็ตีฆ้องเข้ามาถึงก็มีภาพของการทำเป็นบันไดขึ้นไปแล้วก็ภาพเป็นสวรรค์เจ็ดชั้น
ค่ะ อา อืม
เพื่อทำให้คนแบบรู้สึกว่ามีปฏิสัมพันธ์กับตัวกายภาพที่เป็นการออกแบบ ผมว่าอย่างเงี้ยในในทั่วประเทศเนี่ยมันก็จะมีแต่ว่าท้ายที่สุดนะครับมันก็จะมาตกในเรื่องของตัวที่เป็น การสื่อสารที่น่าจะเป็นตัวที่อาจจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเติม แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นที่มีคุณพีทิ้งไว้เนาะในเรื่องของตัวการเอาพวกแบบ เอ ไอ เข้ามาเป็นตัว Engine ในการทำให้ Immersive ดีขึ้น เดี๋ยวในอนาคตก็จะมีเว็บ สามจุดศูนย์ มีเรื่องที่มัน interact ได้มากขึ้น โอกาสในการสร้างอีเวนท์ที่เก็บสตางค์ในรูปแบบใหม่ก็จะมา
อืม
แต่ว่าท้ายที่สุดนะครับตัว ตัวแก่นของมันก็ยังเป็นเรื่องของการที่บอกว่าเรากำลังจะนำเสนออะไรที่ต่าง ทำไมคอนเสิร์ตไทยถึงได้แตกต่างจากคอนเสิร์ตที่อื่น ถ้าสมมุติว่ามันดู virtual เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องลงไปที่ตัวเพลงเรื่องของท่าเต้นกลิ่นอายอะไรต่างๆ
อืม
ที่
อืม
ผมว่าคนไทยน่าจะทำได้ แต่การช่วยให้ให้คนอื่นรู้จัก แล้วก็ขายในมุมที่ ที่ทำให้เขาเห็นแล้วมันเสพแล้วว่าแบบเออมันต่างจากที่อื่นจริงๆ ผมเคยไปออกบูธขายของเครื่องประดับพอดีขายเครื่องประดับอยู่ แล้วก็บูธข้างๆเนี่ยด้วยความบังเอิญเป็นนักศึกษาที่มาเรียน แต่ว่าคนนี้สามีเขาเป็นคนญี่ปุ่น เรามองผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราก็ว่ามันญี่ปุ่น แต่คนที่เป็นคนต่างชาติมามองเขาบอกเนี่ยไทยสไตล์
อืม
มันมีกิมมิคอยู่แล้วเราก็ตรงไหนที่มันเป็นคนไทย เราก็มองไม่ออกนะครับ
<chuckles> ค่ะ
เพียงแต่ว่าคนที่คนที่เขาสนใจในในแวดวงเนี่ยเขามองปุ๊บเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยเนี่ยมันมีกลิ่นที่มันแตกต่างไปจากจากมุมมองเดิม
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้วิธีสื่อสารเนาะในขณะที่ของร้านผมเราก็จะเน้นเป็นเรื่องของเครื่องประดับที่มันเป็นเหมือนแบบมุมไทยหน่อย แต่มันก็เลยทำให้เห็นว่าเอ้ยมันมีนะ คนที่มันรับได้ว่ามันมีความเป็นไทยซ่อนอยู่
อืม
แต่ก็จะต้องหาเรื่องของตัวนวัตกรรมในการสื่อสารแบบใหม่ๆมาช่วย
ค่ะก็อย่างที่อาจารย์เคยบอกหลายๆเทปว่าเรื่องของนวัตกรรมมันมีการพัฒนาเรื่อยๆ
ครับ
บางสิ่งบางอย่างที่ตอนนี้มันไม่มีไม่ได้แปลว่าอนาคตมันจะไม่มีมันอาจจะมีการพัฒนามากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยมันไม่หยุดนิ่งแน่แน่นอน
อืม